ต่อไปนี้เรื่องไข่สำหรับคุณแม่บ้านจะไม่เป็นเรื่องที่ลำบากใจอีกต่อไป
ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้ว เพราะว่าคุณจะมีสูตรเมนูไข่สไตล์เมียจ๋ามาฝากอีกหลายเมนูเลย
ว้าว
ถูกต้องค่ะ
พร้อมแล้วเชิญ
หิวแล้ว
เมนูแรก
ขอเริ่มต้นที่เมนูแรกนะคะเป็นเมนูไข่อบเมียจ๋านะคะที่เราจะเปลี่ยน
ค่ะ
อืม
ไข่ดาวแบบบ้านๆนะให้ดูน่ากินแล้วก็อร่อยฟินด้วย
ใช
งั้นเชิญค่ะ
โอ้ชื่อเก๋เนาะมีอะไรบ้าง
่
ไข่อบเมียจ๋านะนี่ส่วนผสมก็มีนี่เลยค่ะไข่ไก่สัก4ฟองนะคะแล้วก็ปูอัดนี่ฉีกเป็นเส้นๆแบบ
คะ
อืม
นี้แล้วก็เห็ดหอมเนี่ยเราก็หั่นเป็นแบบว่าลูกเต๋าแบบเล็กๆหน่อยนะ
เล็กๆหน่อย
อ่า
แล้วก็มีผักชีซอยนะคะมีพริกไทยดำมีซีอิ๊วปรุงรสนะคะแล้วก็มีเกลือป่นแล้วก็เนยแค่
ค่ะ
เนยจืดด้วย
นี้เองนะ
อืม
อ่ะเริ่มทำกันเลยต้องทำอะไรก่อนคะพี่หนิง
วิธีทำเนี่ยนะคะเราเอาเนยใส่ลงไปในเ
เยอะไปไหมหนิง
บอก
ขาเรียกว่ากระทะใช่ไหม
เนยครึ่งหนึ่งเดี๋ยวหนูไปอุ่นให้
แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟนิดนึง
ให้มันทำให้มันละลายเหรออ๋อ
ให้มันละลายให้มันละลายนะ
นิดเดียวนิดเดียวแป๊บ
นิดเดียวอันนี้ระหว่างวุ้นอุ่นในไมโครเวฟเนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็จะตอกไข่2นะ
สองฟองก่อน
1 2
ค่ะ
เราก็จะปรุงรสด้วยนี่แล้วแต่อันนี้แล้วแต่เราชอบเลยนะ
พริกไทย
ว่าเราจะใส่อะไรบ้างอ่ะพริกไทยหนิงชอบพริกไทยเยอะใส่เยอะ
เออฉันก็
ถ้า
หน่อย
ชอบ
ทำให้ลูกก็ไม่ต้องใส่พริกไทยเนาะ
ใช่แล้วก็ซีอิ๊วปรุงรสนิดนึง
เขาจะเผ็ดมากไหม
เผ็ดค่ะเด็กยังกินไม่ได้
ซีอิ๊วปรุงรส
มัน
ต้องโตขึ้นมาหน่อย
กี่ขวบขึ้นไป
แล้วก็เกลือป่นเนี่ยใส่น้อยๆแบบนิดเดียวอ่ะให้มันพอแบบมีเกลือ
นิดนึง อืม
ปลาแรมปลาแรม
แลมแค่นี้แหละตรงนั้นเนยละลายยัง
มาดูไมโครเวฟให้หน่อย
เฮ้ยโหวุ้นไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
เฮ้ย
เนี่ยพอมันเนยละลายเสร็จนะข้าวไข่ที่ตีเสร็จนะใส่ลงไป
ค่ะ
ในกระทะที่มันเป็นแป้นพิมพ์เราอาจจะเป็นแบบรูปอื่นก็ได้นะนี่หนึ่งเลือกรูปหัวใจ
นี่เมียตลาด
ฮะ
มันก็ไม่ต่างกับไข่เจียวอะเฟ
เดี๋ยวสิพออย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ตอกไข่ลงไปอีก2ฟองโดยที่เราไม่ต้องตี
ให้มัน
เออ
นะตอกไข่ลงไปอีก2ฟองโดยที่ไม่
อ๋อ
ไม่ต้องตีแล้วนะ
ต้องตีนะ
เฮ้ยไข่จากที่ไหนเนี่ยทำไมเปลือกมัน
อ๋อเหรอ
ฮะ
หนาขนาดนั้น
ฮะ
ตลาดยิ่งเจริญ
โอ้โห
ใช่ไข่ไก่ดีๆนี่
ดูมันทอดนี่
อ๋อ
เออ
เสร็จแล้ว
ลายตา
เราก็โรยหน้านี่ยางนี่เราก็ตกแต่งหน้านี่
เอาเข้าเหรอ เออน่ารักเนาะพิมพ์เนี่ยมันสามารถเข้าไมโครเวฟได้เนาะซื้อตาม่ร้านแบบพวกเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ย
ยังตกแต่งหน้า ใช ซื้อ เนี่ยตกแต่งหน้าที่จะตกแต่งเนี่ยจะชอบมากชอบน้อยเนี่ยแล้วแต่เราเลย
อืม
แล้วอุ่นกี่นาทีพี่หนิง
แล้วเราก็เอาใส่ไมโครเวฟเนี่ยนะด้วยไฟปานกลางประมาณ 6-8 นาทีเท่านั้น
อ๋อ
เคล็ดลับการใช้เตาไมโครเวฟนะคะคือค่อยๆเอาเข้าเตาทีละ 2-3 นาทีแล้วก็ดูว่าสุกหรือยังจะได้เช็คได้
อ๋อไม่ใช่แบบยิงยาวเลยนะ
เดี๋ยวไหม้เดี๋ยวไหม้
ใช่ใช่คือจริงๆเวลาเราใช้ไมโครเวฟเนี่ยเขาเรียกว่าอุณหภูมิในไมโครเวฟเนี่ยมันจะมาจากที่จุดเดียวเราต้องคอยขยับจานที่มีอยู่ในนั้น
ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าเราวางไว้ที่เดียวโดยที่เราไม่ขยับจานเนี่ยมันก็จะสุกอยู่ตรงแค่ที่เดียว
อ๋อ
ถึงบอกว่าจะต้องให้เอาเข้าเอาออกเนี่ย 2-3 นาทีต่อครั้งหนึ่ง
โอเค
แต่ก็ต้องระวังนิดนึงว่าเวลาเอาเข้าไมโครเวฟเนี่ยไข่มันจะแตกต้องระวังมันจะกระเด็นใส่หน้านะ
อย่างเงี้ย ค่ะ ใช่ถึงบอกว่าต้องใช้ไฟปานกลางนะอย่าใช้ไฟแรง ผ่านไปแล้ว8นาที
กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วด้วย
นา
ว้า
น
วอุ้
มัน
โหเป็นยังไงล่ะ
ยหน้าตาดีอ่ะ เออหน้าตาดีจะ
อันนี้ คือไข่อบเมีย
ไข่อบเมีย
เมียจ๋
จ๋า
จ๋า
า
ชิมเลยชิมเลย
ใครชอบซอสปรุงรสนะเพิ่มก็ใส่เพิ่มไปได้อีกนิดนึง
จ้า จ้า
เป็นไงคะ
เหมือนไข่กระทะเนาะ
อร่อยอ่ะ
มันเป็นแนวไข่กระทะ
อย่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตาค่ะ
ไม่แปลกใจเลยนะคะที่จินกับนิรินเนี่ยติดใจเพราะว่านี่อย่างที่น้องวุ้นบอกแค่ กลิ่นก็ต้องรู้ว่าอร่อยแล้วแน่นอนนะคะเป็นไข่ดาวกึ่งไข่ตุ๋นนะคะเหยาะซอสนิดๆหน่อยๆพริกไทยหน่อยอุ้ยเข้ากันดีๆเลย
ใช่แล้ว
กำลังดีเลยอ้าวต่อไป
ชิมบ้าง
คราวนี้นะคะมาที่เมนูของวุ้นบ้างขอบอกว่าเมนูนี้เนี่ยทั้งง่ายทั้งสะดวกรวดเร็วเหมาะกับตอนเช้าๆที่เราเร่งรีบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทำให้คุณสามีทานนะคะก่อนไปทำงานเมนูนี้มีชื่อว่าไข่ในหลุม
อุ้ยไข่ในหลุม
ไข่ในหลุม
เนี่ยวุ้นอย่าบอกนะเราต้องเอาไข่ไปฝังไว้ในดินก่อนแล้วค่อยขุดมาโอ้โหจะได้กินไหมเนี่ย
พี่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
บ้าไม่ใช
มันยาก่ไปเปล่า
ก็ไหนก็บอกเห็นไข่ในหลุม
เราไม่ได้เอาไปขุดหลุมแต่อย่างใดเลยนะคะง่ายมากๆเลยไม่ได้เอาไปฝังดินด้วยกินได้แน่นอนนะคะเมนูนี้มีส่วนประกอบดังนี้เลยขนมปังนี่ต้องเป็นขนมปังกะโหลกแบบนี้หนาๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะขนมปังกะโหลก
เฮ้ยทำไมอะทำไมแกเรียกอย่างนั้นล่ะ
โอ๊ยทำไมไม่เรียกขนมปังกะโหลกอะ
สมัยไหนเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นแผ่นหนาๆไง
สมัยไหนอะ
อ๋อเหรอ
มันเป็นรูปกะโหลก
ทำไมเราไม่รู้อะ
ว่า
ไข่ไก่ด้วย 2ฟองละกันชีสแผ่นนะคะหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ปูอัดฉีกเหมือนกันนะคะแล้วก็มีแฮมสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ค่ะเกลือป่นพริกไทยแก้วด้วยค่ะแก้ว
ไข่ไก่ ค่ะ เกลือป่นพริกไทย
เอามาทำอะไร
1 ใบ
เอาแก้ว
เอาแก้วทำอะไร
อะแก้วอะ
มาทำไม
อยากรู้ใช่ไหม
ใส่น้ำดื่มเหรอ
ไม่ใช่เราไม่ใส่น้ำดื่มนี่เราเอามาทำแบบนี้
ทำไงคะ
กดลงไปตรงขนมปังตรงกลางนะคะ
ฮ่าเดี๋ยวทำอะไร
ก็ทำหลุมไงก็บอกแล้วไข่ในหลุมก็ต้องทำหลุมสิ
เดี๋ยว รออันนู้นไม่ดีกว่าเหรอ
ซนอีกแล้วนะ
แค่รอแป๊บนึง
เป็นคนรออะไรไม่ได้
เดี๋ยวทำให้ดู
อ่ะลองดูซิ
เราก็ไว้ตรงกลางแบบนี้แล้วก็แบบ
กดไปอ๋อ
กดไปกดไปให้มันเป็นหลุมอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ทำให้มันขาดออกไปไม่ใช่ใช่ป่ะ
ไม่ขาดไม่ขาดเพราะเราจะต้องใส่ไข่ลงไปมันก็จะเป็นหลุมแบบนี้ใช่ไหม
ยังไงต่อ
แล้วก็ตอกไข่ลงไปเดี๋ยวให้พี่เอกกับพี่หนิงช่วย
น่ารักเด็กสมัย่นี้มันชอบทำอะไรแบบสร้างสรรค์นะ
ใช อย่าให้ไข่แตกนะตัว
เอ้ยโอ้ยแค่นี้
อุ้ ยได้
เมนู
ก็น่ากินแล้วอะ
แล้ว
เด็กชอบมากเมนู
กินเลยเด้
เนี่ยเด็กน่าจะชอบ
เนี้ย
วันหลังอ่ะไข่มันใหญ่ทำหลุมใหญ่นิดนึงหลุม
ยังไงต่อ
อ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวพอต่อไข่เสร็จแล้วไงต่อวุ้น
นึงนิดนึง
ใส่ปูอัดลงไปรอบๆค่
อ๋อพวกนี้เหรอ
ค่ะ
ะพี่หนิงใส่แฮมลงไปอีกด้านหนึ่งสิ
มา มาโอ
หรือจะเปลี่ยนเป็นอย่าง
้ยจะทำให้นิริน
ขอชีส
อื่นก็ได้
กิน
หน่อยค่ะเจ๊
เนาะ
เอาคืนแล้วเขาเอาคืนแล้ว
ใส่เยอะๆเลยได้ป่ะ
ได้ใส่เยอะๆเลยก็ได้
หิวอ่ะ
ปูอัดใส่เยอะๆ
ใส่เยอะๆเลย
ใส่ชีสด้วยพี่เอ๋
อ้าว
อุ้ยถ้าชีสเยอะๆนะเยิ้มๆ
พี่หนิง
ใส่เลยเยิ้มๆเลย
นะอุ้ย
เยิ้มๆ
เจ๊คะเจ๊คะ
ชีส
เจ๊กินอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวรอกินอันนี้สิ
รอไม่ไหว
เจ๊รอหน่อยนิดหน่อยเอง
อันนี้ไม่ต้องปรุงใช่ไหมอ่ะ
แล้วก็โรยเกลือพริกไทยได้นิดนึง
มา เอามา
ตอนกินเสร็จ
พี่หนิงชอบเยอะๆ
ตอนทำเสร็จ
ตอนจะเริ่ม
ใช่ไหม
ก็ได้เนาะ
กินได้ไหม
อ๋อได้ค่ะได้ก็ได้
แป๊บเดียวเองเจ๊
แค่นี้เหรอแล้วไปทำอะไรต่อ
เนี่ยใช้เวลาแบบไม่ถึง5 นาที
กินได้เลยป่ะ
แล้วไงกินเลยเหรอทำไงต่อ
ยังสิเอาไปอุ่นในเตาไมโครเวฟนะคะเข้าเตาไมโครเวฟ
โอแค่นี้เหรอ
อ๋อ
อร่อยแล้ว
ใช่ใช้ไฟปานกลางประมาณ3นาทีเดี๋ยวหนูเอาไป
เค็มนี่
อุ่น
เอาไป
ชีสหรือมือ
กี่นาที
3นาทีเสร็จแล้ว
อ่ ไหนดูหน้าตาหน่อย
ไม่ร้อนเหรอดีจัง
โอ้
โอ้ย
ยน่ากินนะ
อันนี้น่ากินนะ
จะบอกว่าเมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่กินมื้อเช้าแล้วจะเป็นเมนูที่เก๋มากเพราะกินคู่กับกาแฟแล้วก็น้ำส้มนะคะกินกับ
เฮ้ย
ยกมาอัน
ซอสมะเขือเทศยังอร่อยเนาะหรือว่ากินเพียวๆชีสมันจะเค็ม
เออจริงจริงจริง
ลองเพียวๆก่อน
อืม
ต้องให้มันเข้าคอร์สหน่อย
อืม
ฝีมือวุ้นเส้น
ดีงามไหมดีงาม
จริงแต่ว่า
ดีงามมันร้อน
มันร้อนมาก อืม
จริงๆถ้าใครชอบไข่ที่เยิ้มๆยังไม่สุกมากก็
อืม
ลดเวลาในการเวฟลงนิดนึงแต่ถ้าใครต้องกินไข่สุกเลยเนี่ยก็3
ตั้งมา
นาทีนะวุ้นเนาะ
ใช่3 นาทีพอ
3 นาที
ทำให้
เรียกว่าจัดเต็มกันไป2เมนูไข่แล้วนะคะช่วงหน้าเมียจ๋าจะมาบอกเคล็ดลับนะคะไข่ชะอมหนานุ่มฟูแล้วก็เมนูไข่สุดแซ่บอีกด้วยห้ามพลาดค่ะ
เจ๊ชอบเจ๊ชอบ
ค่ะ